ลองพิจารณาดู
ครับลองดู
ถ้าอยากได้ความมั่นคงลองก้าวเข้ามาหาเราลองดูไม่ได้เสียหายเราไม่ได้ต้องการเงินคุณนะคะ
ครับ
เข้ามาเรียนฟรีห้าบทเรียน ครูสอนให้ฟรีห้าบทเรียนเป็นคัมภีร์การขายออนไลน์ที่ใครเข้ามาต้องขายได้
อืม
ท้าเลยค่ะใครที่เข้าไปเรียนครบห้าบทเรียนไปทำตามขายได้ทุกคน นะคะขายได้ทุกคน ลองดูค่ะก่อนไม่ได้ให้เรียนง่ายๆนะคะเพราะคัมภีร์นี้แพงมาก คุณต้องซื้อสินค้าหลักกี่พันคุณถึงจะได้เข้าเรียนแต่ตอนนี้ครูอยากช่วยคนในยุคนี้เนาะพี่โอเนาะค่ะ
ใช่ใช่เริ่มคุยกับพี่พรอยู่นะว่าเฮ้ยยังจำได้ไหมว่าตอนช่วงที่เราไม่รู้จะทำอะไรอะ ทำไมไม่มีคนมาเสนอแบบนี้ให้เราวะ
ค่ะ
แบบเฮ้ยมีการสอน่นะมีอะไรแบบนี้นะอยากคุณได้เข้ามาศึกษาเนี่ย
ใช ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการทำออนไลน์เนี่ยทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เป็นหัวใจเลยนะพี่พรห้าบทเรียนน่ะ
ค่ะ
คืออยากจะให้ทุกคนที่ที่อยากจะมีรายได้เสริมหรือว่าอาจจะทำไปควบคู่กับงานประจำเนี่ยนะครับลองลองเข้ามาศึกษาดูถ้ามองหาว่าอยากจะทำงานอะไรที่มามาเพิ่มรายได้ให้กับทางครอบครัวอย่างเงี้ย
จริง
ก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ยินดีต้อนรับนะครับ
เนาะเข้ามาแล้วมาเรียนแล้วไม่ชอบสินค้านพเก้าไม่อยากขายสินค้านพเก้า
นะ ครับ
เราไม่บังคับค่ะ
ใช่ครับ
คุณสามารถ ออกคือคือสามารถไม่ขายอะค่ะเอาวิชาเราไปขายอย่างอื่นได้เลยเอาวิชาเราไปขายครีมไปขายน้ำหอมไปขายอะไรที่คุณอยากขายได้เลย เราให้วิชา วิชาค่ะมีครูนะคะเพราะฉะนั้นเรามีคัมภีร์ที่เราอะค่ะสอนการขายออนไลน์แบบง่ายๆเริ่มต้นจากเบสิกจนคุณขายเป็น
ครับ
นะคะหลังจากนั้นก็มาดูเพจเปลี่ยนความคิดค่ะว่าครูจะสอนสอดแทรกการขายเยอะแยะมากมายฟรีนะคะในเพจนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นฝากไว้อยากได้ความมั่นคงก็ลองคิดดูนะคะแล้วในแบรนด์เรามีสอมีภาพให้ใช้ฟรีมีวิดีโอให้ใช้ฟรีมี มีทีมสื่อ ผลิตสื่อมาให้พวกเราใช้จนแทบใช้กันไม่ทันภาพไม่มีซ้ำเลย
อืม
นะคะตอนนี้มีภาพไม่รู้กี่ร้อยภาพนะคะที่ทำออกมาแล้วยังไม่ได้เอาออกมาหมดเนาะเยอะมากเพราะฉะนั้นค่ะวิดีโอฟรีนะคะลองค่ะลองก้าวเข้ามาลองขายเล่นๆลองสนุกสนุกแล้วค่อยถามหาความมั่นคงดีไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้ามันใช่ ก็ลองสักตั้งหนึ่งถ้ามันไม่ใช่คุณออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครมัดคุณเอาไว้แน่นอนนะคะอันนี้เรามาให้คุณด้วยใจจริงๆแต่ที่เหลือก็เป็นสิ่งที่คุณคิดเองแล้วล่ะค่ะว่าจะเข้ามาไหมว่าจะเอาไหมว่าสิ่งที่ให้โอเคไหมนะคะเนาะฝากติดตามเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะครูจะให้อะไรดีๆคุณตลอดไปฟรีค่ะครูไม่เคยคิดค่าคอร์สนะคะตั้งแต่เปิดมาสี่ปี
คุณอาจจะมาตื่นรู้แค่ประโยคประโยคเดียวก็ได้นะครับใน
ถูกต้องค่ะนะคะในไลฟ์
ในไลฟ์แต่ละไลฟ์เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องนะคะ
ครับ